กำลังขาดพลังงานกันอยู่ใช่ไหมใครอยากได้ปีโป้บ้างใครอยากได้ปีโป้บ้างใครอยากได้ปีโป้มาเอาเร็วออกมาเอาเร็วมาเอาเร็ว
มาเอาเร็ว
เย้ นี่นะครับเราได้เหยื่อมาหนึ่งคนนะครับน้องเล็กโอ้เสียใจเสียใจเสียใจอะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับแล้วผมก็พ่อเอ็มคนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมให้เด็กๆใช้ชีวิตอยู่ในวงกลมใครที่อยู่ในวงกลมเชือกนี้ได้นานที่สุดนะครับก็จะได้รับเงินรางวัลจากเสี่ยเอ็มไปเลยนะครับผมไม่ใช่มิสเตอร์บีนะครับเสี่ยเอ็มนะครับจำไว้แล้วก็เชือกนี้นะครับเดี๋ยวจะวงไว้นะครับแล้วทุกสิบห้านาทีนะครับเชือกจะหบลงเรื่อยๆใครที่เหยียบเส้นหรือว่าออกจากเส้นนะครับแม้แต่สะกิดเชือกนิดนึงหรือข้ามเส้นไปนิดนึงครับถือว่าคนนั้นตกรอบถูกคัดออกทันทีนะครับหรือว่าโดนผู้ปกครองมาตามให้เข้าบ้านนะครับก็ถือว่าตัดสิทธิ์นะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มปูวงตรงนี้รอเลยนะครับ โอเคนะครับเราก็ได้วงกลมตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตามเด็กๆกันนะครับว่าเด็กๆเขาจะร่วมลงสมัครเล่นเกมกับ เสี่ยเอ็มหรือเปล่านะครับลุยกันเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับใครสนใจจะมาเล่นเกมกับ
ผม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 อยากได้เต็มร้อย
พ่อเอ็มบ้างครับ อ้าวใครสนใจ ใครสนใจเชิญมาทางนี้เลยครับผม อ่าเชิญมาตรงนี้กติกาก็คืออยู่ในวงกลมนี่นะครับแล้วพ่อเอ็มก็จะตั้ง ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับคอยดูตลอดว่าใครออกจากเส้นนะครับใครออกจากเส้นเมื่อไหร่เครื่องของเราจะส่งสัญญาณนะครับคนนั้นจะตกรอบและไม่ได้เงินรางวัลนะครับและคนที่อยู่ในวงได้เป็นคนสุดท้ายนะครับจะได้รับเงินรางวัล
เออหนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย เก็บก่อนเอาไว้กินข้าวยี่สิบหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่นะครับ อ่าพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วเข้าเลยครับเข้าเลยครับ แล้วทุกสิบห้านาทีนะครับเราจะขยบวงให้เล็กลงนะครับแล้วถ้ามีรถมาเราก็จะเก็บวงแป๊บนึงนะครับให้รถผ่านไปแล้ววงจะอยู่ที่เดิมให้เด็กๆออกมาก่อนครับเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มจับเวลากันเลยครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เด็กๆก่อน อ่าได้เงินไปหนึ่งร้อยจะไปทำอะไรครับน้องเชเบต
จะไปซื้อข้าวค่ะ
ซื้อข้าวนะครับผมอ๋อ
แล้วก็ซื้อขนมค่ะ
พ่อแม่เลี้ยงไม่ดีนะครับน่าสงสาร ได้เงินหนึ่งร้อยจะไปทำอะไรครับ
เติมเกม
เติม Robux นะครับผม
เพราะไม่มี Robux แล้ว
ได้เงินหนึ่งร้อยจะไปทำอะไรครับออดี้
รักษาแม่ค่ะ
รักษาแม่โอ้โหน่าสงสารลูกเอ้ยแม่หนูนะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็หาย เดี๋ยวแม่ก็หายนะลูกนะโอ้ยได้เงินหนึ่งร้อยบาทไปทำอะไรครับ
จะเอาไปเก็บ เอ ที เอ็ม
เก็บ เอ ที เอ็ม เหรอครับโอเคถือว่าเป็นคนอดออมนะครับ
ฝากธนาคาร
ฝากธนาคารครับเอาเงินหนึ่งร้อยบาทไปทำอะไรครับ
เอา เอาเงินไปซื้อเคสโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ไปซื้อโทรศัพท์แล้วก็ไปซื้อหมาแล้วก็ไปซื้อ
อ๋อ
Roblox ค่ะ
ร้อยเดียวไม่พอครับผมได้หนึ่งร้อยบาทจะไปทำอะไรครับน้องเฟอร์บี้
เอาไปหยอดกระปุก
เอาอยากกระปุกนะก็คล้ายๆเก็บเงินเหมือนต่างๆนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับห้ามโดนเชือกนะครับแล้วใครสะกิดเชือกแม้แต่นิดเดียวนะครับ ใครที่แขนออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าผิดแล้วนะอย่างนี้นะทำอย่างนี้อย่างนี้ก็ถือว่าหลุดเลยนะทุกคนเข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจค่ะ
โอเคนะครับนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวงกลมนะครับแล้ววงจะหุบลงทุก สิบห้านาทีครับเดี๋ยวเราตั้งกล้องเลยนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ต้นน้ำนี่เสี่ยงออกจากวงมากนะครับเพราะว่าเดินไปเดินมานะครับมีสิทธิ์ออกจากวงมากครับ
ตบแบะกัน
ตอนนี้เห็นความไม่ปกตินะครับเพราะว่ามีผู้เล่นคนหนึงเอาเปรียบนะครับเราขออนุญาตเข้าไปคุยกันครับ
ตบแบะ
โทษนะครับโทษนะครับ ผู้เล่นต้นน้ำครับคุณมีพัดลมอวกาศครับขออนุญาตเก็บด้วยครับคุณเย็นกว่าคนอื่นนะครับขออนุญาตเก็บนะครับนี่ <laughs> โอเคครับอยู่กันต่อเลยครับผม
สตีไฟเตอร์ตบแบะช้า ตบแบะ
เอาเฟอร์บี้ระวังหลุดเชือกนะลูกห้ามออกเชือกเลยนะ
มานี่เฟอร์บี้ใครมานี่ดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่ ตบติดไฟเตอร์ตบแปะช้าตบแปะ ช้า ตบ ตบนี้แปะช้าตบแปะช้า ตบแปะตบ
ระหว่างที่เด็กกำลังทำกิจกรรมอยู่นะครับเดี๋ยว ซี เอ็ม จะเอาปีโป้ไปล่อเด็กนะครับเพื่อตัดผู้แข่งขันให้น้อยลงนะครับ
ไม่เอา ตบ
อ่าเด็กๆกำลังขาดพลังงานกันอยู่ใช่ไหมใครอยากได้ปีโป้บ้างใครอยากได้ปีโป้บ้างใครอยากได้ปีโป้มาเอาเร็วออกมาเอาเร็วมาเอาเร็ว มาเอาเร็ว เย้ เฌอเบ็ทแพ้แล้ว ให้เฌอเบ็ทหมดเลย นี่นะครับเราได้เหยื่อมาหนึ่งคนนะครับน้องเล็กโอ้เสียใจเสียใจเสียใจอะ โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษโอ้น้องเสียใจเอากลับไปใหม่กลับไปใหม่โอ้น้องเสียใจน้องเสีย โอ้โกงน้องโอ้สงสารน้องจังเลยโอ้ไม่ไม่แกล้งละไม่แกล้งละโอ้คัดคัดคัดโอ้โอ้ <laughs> น้องหลงกลพ่อเอ็มแล้วอะ เนื่องจากเสี่ยเอ็มนะครับไปหลอกเด็กๆมานะครับแล้วก็ทำให้เด็กๆรู้สึกรู้สึกผิดนะครับเสียใจกับสิ่งที่ ทำลงไป เดี๋ยวใครจะหาว่าเข้าข้างลูกตัวเอง แต่แต่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวชดเชยความผิดเราแจกปีโป้ให้เด็กๆคนละนะครับปีโป้นี่มีสารให้ความหวานนะครับจะให้พลังงานเด็กๆแล้วก็ป้องกันการเป็น heat stroke ของเด็กๆด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขอโทษน้องเฌอเบ็ทนะ อ่าขอโทษนะแล้วให้เลือกคนแรกเลยเมื่อกี้หนูออกมาเพราะหนูอยากกินปีโป้ใช่ไหมเมื่อกี้หนูออกจากวงหนูอยากกินปีโป้ใช่ไหมใช่ไหมคะตอบก่อนเร็วตอบก่อนเร็วเสียใจนะอ่าหนูมาเอาปีโป้อีกรอบนึงเร็วเร็วมาเอาตรงนี้ โอเคโอเคอ่าเลือกอ่ะสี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 ให้น้องเลือกก่อน อ่านี่ครับปีโป้จะเป็นสารให้ความหวานนะครับจะช่วยพลังงานนะนี่สองคนนี้เขาไม่เรื่องมากครับผมโอเคพี่ใหญ่สองคนนี้นะครับน่ารักมากเป็นไงอยู่ในวงมาประมาณสิบนาทีแล้ว
สบายสบาย
ยัง ยังโอเคอยู่ไหมครับ
สบายครับ
โอเคนะครับสู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปนะครับ
เราเล่น
สู้ต่อไปนะครับขออนุญาตเก็บอันนี้นะครับอันนี้อันนี้คืออันนี้คือตัวช่วยทำให้เขาไม่เบื่อนะครับขออนุญาตเก็บนะครับเขาต้องเล่นด้วยกันเองเขาต้องหาอะไรกิจกรรมร่วมกันนะครับตอนนี้อากาศก็ไม่ได้ร้อนแล้วครับฟ้าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามกันนะครับ
เอาเลย
นี่เด็กๆก็กำลัง กินปีโป้กันอย่างอร่อยอร่อยนะครับผม
หนูยังไม่ได้กิน
นี่บางคนก็จะเก็บไว้กินก่อนนะครับไว้ตอนที่กระหายสุดๆนะครับนี่ก็คือแผนอย่างหนึ่งของเด็กๆนะครับ อ่าขอสัมภาษณ์ทีละคนครับ
หนูไม่กินเลย
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยมาจากช่องอะไรครับ
ต้นน้ำ Channel เขา
ต้นน้ำ Channel นะครับอ่า ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ดีอยู่นะครับมาจากช่องอะไรครับ
สนุกค่ะ ตังตัง Channel ค่ะ
ครับอันนี้มาจากช่องอะไรครับ เงยหน้าหน่อยครับ
กินอย่างเดียวค่ะ
ช่องอะไรครับ
อันนี้มาจากช่องอะไรครับ
อ่าอันนี้ช่องอะไรครับคุณนุ้น
คนนั้นมาจากช่องอะไรครับ
เอ็มยัดนัดกินเที่ยวครับ มาจากช่องอะไรครับ
Omelet Kids Club ค่ะ
คนนั้นมาจากช่องอะไรครับ
แล้วก็มีออมเล็ตเกมมิ่งค่ะ
เฟอร์บี้แฟมิลี่นะครับคนนี้มาจากช่องอะไรครับ
พอที่แฟมิลี่
อ่าก็อย่าลืมไปติดตามผู้แข่งขันของเราทุกคนครับเอาโอเคแล้วเราลุยกันต่อ ต่อไปเพื่อนจะไม่ไปกวนเลยครับตั้งยาวๆเลย
แต่เหมือนมือออมเล็ต
ใครหิวน้ำไหมใครหิวน้ำ ใครหิวน้ำออกไปเอาได้เลยลูก
ไม่ไม่
ออกไปเอาได้เลยใครหิวน้ำออกไปเอาได้เลยนะ
รถมาค่อยเก็บวงแล้วค่อยออก
โอเคนะครับหลังจากเวลาผ่านไปประมาณสิบห้านาทีครับเราจะทำการลดวงนะครับ ชิดกันเข้าไว้ชิดกันเข้าไว้เราจะลดวงแล้วนะ ชิดกันเข้าไว้ใครโดนเชือกนะใครโดนเชือกนะเฮ้ยเฮ้ยโดนเชือกนะ อ้าวมีใครโดนเชือกหรือเปล่าช่วยกันดูหน่อย
ทำไมมันยาก เป็นตอนนี้มีคนเข้ามาด้วยนะ
อ่าตอนนี้มีพี่นัทมาเล่นด้วยนะครับอ่าเข้าเข้าไปชิดๆกัน อ้าวพี่นัทแพ้แล้วพี่นัทแพ้แล้วอดอดแล้วหมดแล้วห้ามออกจากวงแพ้เลยอดเข้ามาแล้วตกรอบครับตกรอบครับตกรอบแล้วหนึ่งคนนะครับถ่ายคลิปได้ถ่ายคลิปได้เป็นผู้ชมได้ อ่าพี่นัทเข้ามาปุ๊บออกเลยนะครับ
เดี๋ยวพาเอาแม่ให้ลงต่อ
อ่า
แบกกันกันนะ
อ่าตอนนี้นะกำลังจับกล้องอยู่นะครับใครพลาด
หนูยังอยู่เลยสบายมากเลย
ใครพลาดก็โดนเลยนะครับผม
ยังไม่แตะเลย
เด็กๆก็เริ่มเห็นนะครับเริ่มเห็นถึงความหิวน้ำมาแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วครับก็เริ่มเปิดไฟกันแล้วนะครับผมวงก็แคบลงนะครับเดี๋ยวเราจะมายุบวงอีกทีนะครับ
มามา แล้วก็หิวแล้วก็หิวแล้วก็ ตบ
น้องเหงาแล้วน้องออกไหมออกไหมเอายี่สิบบาทนะ
ตบ
เอาไหม
กัน
เอาแล้วไปเล่นกินน้ำได้ไปเล่นสกูตเตอร์ได้เอาไหมแต่ห้ามเข้ามาอีกนะ เอาไหม เอาไหม หนูเอาไปยี่สิบแล้วหนูก็ไปเล่นสกูตเตอร์ไฟฟ้าของหนูแล้วหนูหนูห้ามเข้ามาอีกนะโอเคไหมแต่หนูไม่ได้แบงค์สีแดงนะ หนูหมดสิทธิ์แบงค์สีแดงนะ เอาไหม แล้วหนูก็ไปเล่นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเอาไหมไม่เอานะน้องเฌอเบ็ทยังไม่เอานะครับผม
เฮ้ย เฮ้ย ทำแบบเมื่อกี้
กติกากติกาต่อไปนะครับ ห้ามเดินนะครับใครเดินตัดออกทันที
หนูนั่งอยู่แล้ว กระดึบกระดึบเปล่า
เพราะว่าออมเล็ตเดินวนจนเพื่อนปวดหัวนะครับผม
กระดึบไปก็ไปนะกระดึบกระดึบไม่ได้เดิน
ตอนนี้เราจ้างพิธีกรมาหนึ่งคนนะครับจ้างมาเป็นตัวป่วนเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พิธีกรตัวป่วนกัน สวัสดีครับนัทมาจากช่องอะไรครับ
ปะบาต่อพี่ซันนี่ออนทัวร์
อ๋อพี่ซันนี่ออนทัวร์ส่งมาป่วนนะครับผม นี่นะครับ เอฟ ซี ซันนี่ออนทัวร์ครับเพราะว่าเข้ามาเล่นได้แป๊บเดียวแล้วก็ออกไปแล้วนะครับ ห้ามเข้าไปกวนเขานะรู้ไหม
โอ้จะไปดิปั๊บปั๊บปั๊บ
ตอนนี้นะครับสถานการณ์นะครับน้องเฌอเบ็ทน่าสงสารที่สุดนะครับเพราะว่านั่งเหงานะครับไม่มีคนเล่นด้วยนะครับแต่เดี๋ยววงล็อกวงบีบรอบต่อไปมีกฎใหม่แน่นอนครับรับประกัน อาจจะมีกฎใหม่นะครับอาจจะแบบว่ามีกฎแบบ ห้ามนู่นห้ามนี่นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันครับเดี๋ยวดูกันไปยาวๆครับ นะครับต่อ ต่อไปนี้นะครับจะเป็นช่วงให้ผู้ปกครองนะครับเอาน้ำมาหยอดให้นะครับหยอดน้ำมาหยอดได้นะครับ เออให้เด็กๆก็เรียกครับว่าพ่อแม่ใครจะมาหยอดน้ำข้าวต้มให้ลูกนะครับผม อ้าวพ่อแม่บอกว่าทำไมแม่มากินเองครับ อ่าเด็ก เด็กๆทำการต่อต้านนะครับผม มีการเกิดการประท้วงพ่อแม่ขึ้นนะครับโอ้เด็กๆบอกไม่กินก็ได้วะโอ้โห ของขึ้นกันแล้วครับแล้วบางคนก็หิวน้ำจนรู้สึกว่า จะหลั่งน้ำตาแล้วนะครับดู ดูคนนี้นะครับ
กินน้ำตา น้ำ
ออกมาได้ยี่สิบนะครับ
แทนน้ำ
อ่าตอนนี้
พี่ ตาแทน
เอ้าเขาเปิดโอกาสให้ไปหยอดน้ำให้ลูกๆนี่ไม่มีใครสงสารลูกเลยเหรอ โอ้
ไม่กินก็ได้ใจร้ายพ่อใจร้าย
โอ้โหแม่ใจร้ายพ่อใจร้ายอ่ะคุณด่าพิธีกรคุณคุณคุณโดนตัดสินเลยครับคุณด่าพิธีกรหรือเปล่าถอนคำพูดถอนคำพูด
ถ้าเกิดพ่อเอ็มเข้ามาพ่อเอ็มต้องเข้ามา
ถอนคำพูดเลยถอนคำพูดเลย
ขอน้ำหน่อย
อ่าทุกคนขอน้ำครับ ทุกคนเริ่มขอน้ำมาแล้วนะครับผมอ่ายังคงนั่งต่อไปครับยาวตอนนี้นั่งมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับผมตอนนี้ให้โอกาสพ่อแม่แล้วนะครับไม่มีใครมาหยอดน้ำให้ลูกเลยนะครับโอ้โหโอเคนะครับนั่งกันต่อไปเพราะพ่อแม่เขาบอกว่าไม่อยากเอาเปรียบซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับแข่งต่อไป อ่าตอนนี้เราตอนนี้เรามาสัมภาษณ์เด็กๆกันดีกว่าว่าความรู้สึกหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงเป็นยังไงนะครับ
ไม่รู้
อ่าเดี๋ยวถามเฟอร์บี้ก่อนครับเฟอร์บี้ครับถ้าตอนนี้ขอได้อยากขออะไรครับ
ขอน้ำ
ขอน้ำอยากขอได้อยากขออะไรครับ
ขอขนม
ขอขนมโอ้โหคนนี้อยากกินแต่ขนมนะครับน้องเฌอเบ็ทอยากได้อะไรครับตอนนี้หิวน้ำนะครับผมอ่ะตอนนี้ขออะไรครับ
ต่อไปถ้าเกิดทำ
ขอโทรศัพท์ค่ะ
ขอโทรศัพท์ <laughs> โอ้ยขอโทรศัพท์เนาะจะเอามาดูแก้เบื่อละสิอ่าถ้าขอได้อยากขออะไรครับ
เอ่อ ขอ iPad ครับ
ขอ iPad นะครับโอเค
มาเล่นเกมไหมครับโทรศัพท์ค่ะ
มาเล่นไหมครับขอโทรศัพท์เหมือนกันนะครับสามคนที่ติดโทรศัพท์ตายไม่ว่าขอให้ข้าได้ดู
ตายไม่ว่าหัวขาดในตู้เย็นก็
<laughs> ตายตายไม่ว่า ตายไม่ว่าขอให้ข้าได้ดูโทรศัพท์ดู YouTube ดู TikTok นะครับเดี๋ยวเราก็ปล่อยเขาไปเรื่อยๆนะครับผมเราไปบีบวงเด็กกันนะครับ
แ
ระวังนะระวังนะ อ๋อผลักกันนะใครผลักคนนั้นคนผลักก็คนผลักออกนะใครผลักคนผลักออกนะครับคนโดนผลักอยู่ต่อคนผลักออกนะครับถ้าผลักกันคนผลัก คนผลักออกนะครับ
เอาเท้าออกไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัส ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบต่อไปนะครับเดี๋ยววงจะบีบอีกรอบนึงนะครับ ใครเอาตังค์บ้างใครเอาตังค์บ้าง
เรา
ตอนนี้เริ่มมีคนยืนแล้วเดี๋ยว
แรกมาเลย
เดี๋ยวพ่อเอ็มจะทำภารกิจ ขับสกูตเตอร์ป่วนเป็นวงกลมนะครับให้ให้เด็กๆเวียนหัวนะครับจนเด็กๆทนอยู่ไม่ได้นะเดี๋ยวรอดูนะ เฮ้ย นี่ระวังเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้าออดี้โดนเชือกอะ อุ้ยเดี๋ยวขอดูกล้องก่อนขอดูกล้องก่อนแป๊บนึงขอดูกล้องก่อน
A few moments later.
อ่าออดี้โดนเชือกแล้ว อ่า
เฮ้ยมาหาเมีย
ออดี้มาสัมภาษณ์หน่อย สนุกไหมครับออดี้ ไม่สนุกเลยเหรอ ออดี้ออดี้หลุดออกมาคนแรกนะครับออดี้น่าจะเสียใจนะไม่เป็นไรนะออดี้นะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ต้องมีคนออกมาเดี๋ยวพ่อเอ็มแกล้งเรื่อยๆคอยเชียร์แล้วกันนะออดี้นะ โอเค ตอนนี้ครับเหลือห้าคนนะครับห้าคนนี้จะเป็นยังไงนะครับผม
ตรงนี้ตอนนี้
ใครไม่ระวังใครไม่ระวังตัวเองนะครับโดนแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราจะป่วนเด็กๆต่อไปนะครับ อ่าไม่มีกฎครับตอนนี้ก็คือกฎครั้งนี้คือ
กลัว
อยู่อย่างสงบ สยบความกลัวห้ามพูด กัน ห้ามพูดนะนับหนึ่งถึงสามตั้งแต่นี้ใครพูดคนนั้นตกรอบเลยนะครับ ใครพูดใครหัวเราะอะไรตกรอบเลยนะครับนับหนึ่งถึงสามนะเดี๋ยวทุกคนช่วยฟังด้วยนะครับใครได้ยินเสียงพูดจากใครนะครับ น้องเฌอเบ็ทจะนั่งอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมแต่ยังไม่บังคับนะครับอ่าเอาแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่งศูนย์เดี๋ยวเราจะตั้งไมค์ไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราได้ยินเสียงใครคนนั้นก็ คนนั้นก็จะต้องโดนออกจากกลุ่มออกจากวงทันทีนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องเฌอเบ็ทออกครับ น้องเฌอเบ็ทออกเลยค่ะ น้องเฌอเบ็ทออกเลยอ่าสวัสดีค่ะน้องเฌอเบ็ทเห็นไมค์แล้วสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะครับคราวนี้พ่อเอ็มจะไม่ตามใจแล้วนะครับเพราะพ่อเอ็มอธิบายชัดเจนแล้วนะตอนนี้กำลังกรี๊ดอยู่นะครับ นี่เอา iPad มายั่วด้วย ตอนนี้เหลือสี่คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว
ไหน ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มฟังอีกทีนึง ถ้าได้ยินนะโดนแน่ เดี๋ยวเอาไมค์ติดไว้ตรงเฟอร์เลย เอาไมค์ติดไว้ตรงเฟอร์เพราะว่าเฟอร์อยู่ตรงกลางถ้าได้ยินเสียงใครเดี๋ยวจะไปย้อนฟังดูนะครับ
นี่โทรศัพท์ครับ
โอเคนะครับสี่คนนี้นะครับถ้าเราได้ยินเสียงใครคนนั้นแพ้ทันทีนะครับแล้วก็น้องเฌอเบ็ทเขาตกรอบไปแล้วครับกำลังเสียใจอยู่นะครับผมเพราะว่าเห็นไมค์ด้วยความเป็นยูทูบเบอร์ SHERBET FUNNY นะครับเห็นไมค์แล้วบอกว่าสวัสดีค่ะตกรอบไปเลยนะครับ
จับตัวลง
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ดีกว่าสัมภาษณ์ เดี๋ยวสัมภาษณ์สัมภาษณ์ใครอยากใครอยากให้สัมภาษณ์ไหม ใครอยากสัมภาษณ์ไหม อะ รู้สึกยังไงครับสนุกไหมครับ
ไอแพดอันนี้โทรศัพท์
สนุกไหมครับสนุกไหมครับเฮ้ยไม่มีใครคุยกับพ่อเอ็มเลยอะ โอ้ยคุยอะอาจจะคุยเหรอสนุกไหมครับโอ้โหคนนี้ใช้ภาษาใบ้นะครับ เอาเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวเรารออีกสักห้านาทีนะครับเดี๋ยววงจะบีบอีกรอบหนึ่งนะเตรียมตัวนะครับผมต่อไปจะนั่งไม่ได้แล้วนะครับ ห้ามผลักกันนะครับเรามีบันทึกภาพไว้ตลอดนะ โอเคนะครับเพื่อเงินรางวัลหนึ่งหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ จากมิสเตอร์บีส ฝากมาให้เสี่ยเอ็ม นะขำได้นะพูดเลยขำได้ขำหน่อยหัวเราะหน่อยหัวเราะดังๆไม่มีใครตลกกับเราเลยนะ เล่นตลกดีกว่าเล่นตลกให้เด็กดูดีกว่า เออเออเออ ตอนนี้ไมโครโฟนเพิ่มจะไปติดเพิ่มให้เด็กอีกคนนึงนะครับ ถ้าเราจะเราจะไม่ได้ยินเสียงจากเด็กสี่คนนี้นะครับนอกจากเสียงไกลๆจากพ่อเอ็มแล้วก็ ออดี้นะครับ แล้วก็เสียงภายนอกถ้าสี่ถ้าเราได้ยินเสียงสี่คนนี้เมื่อไหร่นะครับคนนั้นแพ้นะครับ เฮ้ยโดนหรือเปล่า เฉียวๆนะเกือบแล้วนะเมื่อกี้เกือบมากเลยนะ ตอนนี้นะครับเมื่อกี้เราตรวจแล้วนะครับต้นน้ำถือว่ายังรอดอยู่นะครับอยู่แบบเกือบโดนนิดเดียวนะครับถือว่ายังรอด
ไปเอาขนมมากินกันดีกว่า
ตอนนี้นะครับนอกจาก นอกจากสถานการณ์ที่กดดันนะครับห้ามส่งเสียงแล้วก็วงเล็กลงแล้วก็มีเพื่อนๆที่ตกรอบไปแล้วคอยมาวิ่งป่วนนะครับทั้งน้องออดี้ น้องเฌอเบ็ทแล้วก็ พี่นัทนะครับก็มาป่วนอยู่รอบๆอยู่เรื่อยๆนะครับเราก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าใครจะเป็นคนรอดคนสุดท้ายนะครับ ต่อไปนะครับเพิ่มจะบีบวงนะครับ เพิ่มจะบีบวงนะครับให้เล็กลงนะครับแต่ ปลดล็อกการพูดคุยนะครับให้เขาสามารถสื่อสารได้ว่าเขาจะทำยังไงให้เขายืนด้วยกันได้นะครับแล้วใครผลักใครเพิ่มจะได้รู้ด้วยนะครับผม
พ่อเอ็มเชอร์เบตไปยุ่ง
อ่าตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับพ่อเอ็มจะยุบวงแล้วนะครับตอนนี้พูดได้แล้วลูก
กลัวอะไร กลัว พอดี ต้นน้ำไม่ไหวแล้วต้นน้ำ
ซันนี่อดโอ้ยน้ำอยาก
ต้นน้ำกดดันมาก ตอนนี้นะครับพ่อเอ็มก็มีอุปกรณ์มาให้ให้เด็กๆนะครับก็คือพัดลมนะครับพัดลมแล้วก็มีไฟด้วยนะครับนี่ มีไฟด้วยนะครับก็มาให้เด็กๆนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาครับ
นี่แล้วก็เดี๋ยวก็ให้เขาใช้ด้วยกันนะครับว่าเขาจะใช้เป็นเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม มาเดี๋ยวเอาให้เขาเลยนะครับ
จะไปเฟอร์จะไปต้นน้ำโอเค ก็เหมือนเมื่อกี้ไง อาตังก่อน เรากับเพออเมริกับต้นน้ำ เรากลางๆ
นี่ตอนนี้มีการแบบว่า ได้เห็นไฟกันบ้างนะครับได้
ออมเล็ต
พัดลมได้เป่าพัดลมนะครับ
ถ้าออมเล็ตจับพัดลมแล้วออมเล็ตก็ชูมือขึ้นมันจะได้โดน
โอ้โหเด็กๆฟินกับพัดลมมากครับตอนนี้ อันนี้เด็กๆได้พัดลมครับได้เด็กๆได้พัดลมครับเด็กๆกำลังมีความสุขครับ
พี่พี่ออมเล็ต
ปรับเบอร์แรงปรับเบอร์แรงๆเลยปรับเบอร์แรงๆ
เบอร์แรง
ปรับเบอร์แรงๆได้
บับเบอร์ พี่พี่ออมเล็ตออกมาเอาน้ำดิแรงสุดแล้ว
เออ โอ้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้เด็กๆกำลัง สามัคคีกันนะครับ
เฮ้ย
นั่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออมเล็ตเสียใจด้วย
ไม่เอาไม่กินลูก
เสียใจด้วยลูกลูกเบียดเพื่อนเนี่ยลูกกระแทกเพื่อนกระเด็นเลย
ไม่ได้ตั้งตัวเพื่อนมาเบียดลูกมากกว่า
ไม่ตั้งใจไม่เป็นไรมันมันเป็นกฎ อ่ะลูกเบียดลูกเบียดกลับอ่ะลูกแล้วเพื่อนกระเด็นหลุดอ่ะ ลูกต้องออกแล้วไม่เป็นไร
ไม่เอา
มันเป็นกฎลูกเดี๋ยวเขาหาว่าป๊าป๊าเข้าข้างไงเข้าใจไหมไม่ได้ลูก
ออก
แพ้ก็ไม่เป็นไร เร็ว ออกมาแพ้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมามาให้ตังค์ มามาให้ตังค์ เมื่อกี้กฎกติกาเขาบอกว่าห้ามกระแทกกันลูกกระแทกต้นน้ำกระเด็นหลุดออกจากวงเลย เมื่อกี้ขอโทษมันก็ไม่ได้แล้วมันเป็นกฎแล้วเข้าใจไหมเราแข่งเกมกันกีฬาก็เป็นกีฬาเข้าใจไหมคะ
ป๊าป๊าไม่รู้จริง
ให้ลูกอะไรอ่ะให้มาทั้งชีวิตให้มาเท่าไหร่แล้วออมเล็ตฮะทำไมมาพูดอย่างนี้ ออกมาเร็ว เนี่ยเพื่อนๆเขาออกเขาก็เสียใจทุกคนเขาก็ทำใจได้หมดแหละไปเร็ว ออกมา ออกมาเร็วๆเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนเหลือที่น้อยแล้วเกมก็ต้องเป็นเกมออกมาเร็วไปไปเล่นสกูตเตอร์เล่นอะไรรอไป
เล็ดเล็ดป๊าป๊า
เป็นอะไร
แม่ก่อนรีบออก
ออกมาเร็วแข่งขันน่ะเอาไปเหยียบอีกเหยียบของคนอื่นอีกออกไปเร็ว กติกาก็ต้องเป็นกติกาเลยหาเคารพกติกาบ้าง หาเคารพกติกาบ้าง ดูอยู่ตลอดไม่เป็นไร ใครผลักกันนะดูนะมีกล้องจับอยู่ตลอด ต้นน้ำยอมแล้ว
ป๊าป๊าไม่ให้ลูก
สัมภาษณ์ต้นน้ำก่อนสัมภาษณ์ต้นน้ำก่อน ทำไมถึงยอมแพ้ครับผม
ไอเติม Roblox มันสามร้อย
เติม Roblox สามร้อยอะไรร้อยเดียวก็เติมได้เติมแบบหักทัวร์เลยได้ไม่ต้องไปซื้อบัตรเติมเพราะเอ็มก็เติมแค่เจ็ดสิบเก้าบาทเองแต่งได้ต้องเยอะ เติมหักทัวร์เลยได้ไม่ต้องไปซื้อบัตรเซเว่นสามร้อยก็เติมได้
ตัวเลทอันไหนอ่ะ
หนูนี่ออกเพราะว่าเงินรางวัลไม่ถึงสามร้อยใช่ไหม อ่ามันเติมได้เจ็ดสิบเก้าก็เติมได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าก็เติมได้ โอเคโอเคหนูหนูเสียสละให้เพื่อนนะโอเคเก่งมากลูกไปไปกินน้ำไปพักผ่อน
เออสวัสดีครับ
ต้นต้นน้ำให้เหตุผลว่าที่ออกจากวงนะครับเพราะว่าบัตรเติม Roblox สามร้อยเงินรางวัลไม่พอนะครับผม
ก็ไปดิ
กติกานะครับผู้ชนะจะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวที่นับเงินรางวัลหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์จากเรานะครับรอดูว่าใครจะเป็นคนได้เงินนะครับผมทุกคนก็กำลังเชียร์อยู่นะครับผมตอนนี้เหลือแค่สองคนแล้ว ตอนนี้เริ่มเบียดกันแล้วนะ เราจะเริ่มแล้วนะกติกาก็คือฟังกติการอบนี้ให้ดีนะครับ
ไม่เห็นป๊า
กติการอบนี้นะครับพ่อเอ็มจะถ่ายแค่ตรงขาวเลยนะ
เจ็บ
กติการอบนี้คือ ข้อที่หนึ่งคือห้ามเหยียบโดนเชือกข้อที่สองคือ ห้ามพูดนะครับห้ามพูดอีกแล้ว
ยืน
กติกาข้อสำคัญก็คือใครที่เบียดคนนั้นแล้วมาดูภาพช้าว่าเบียดจริงๆคนที่เบียดคนนั้นจะตกรอบแบบออมเล็ตนะครับเดี๋ยวเรารอดูนะครับผม
ดีมั้ยมันเหมือนอะไรอ่ะ ดีไปไปข้างบนปะเฮ้ยมันเหมือนรูปอะไรอ่ะ เนี่ยเชือกอ่ะ
ไม่เหมือน เหมือนไม้แบตไม้แบต
โอ้โหตัวนี้มันจะ
โอ้ตอนนี้เดือดมากครับ พ่อตองช่วยดูหน่อย เอาตังตังขย่งครับเอาเอาเอา ตังตังยืนแบบเสียเปรียบตลอดเลยครับจนอดทนไม่ไหวนะครับผมบอบบี้ก็เป็นผู้ชนะนะครับก็รับเงินรางวัล หนึ่งร้อยดอลลาร์จากมิสเตอร์บีทนะครับอ้าวตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว อ่ารู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าออกจากวงได้จะไปทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
เป็น
ทำอะไรครับ ออกจากวงไปทำอะไรก่อนอย่างแรกถ้าออกจากเชือกได้ ฮะ
เขาเดินไปไหนมา
ทำอะไรดีออกจากวงเราจะไปทำอะไรอย่างแรก
เอาไปเก็บไว้ก่อน
เอาไปเก็บแล้วทำไงต่อกินน้ำไหมหิวน้ำไหม หิวน้ำนะรับไว้ครับหนึ่งร้อยบาทตบมือให้เฟิร์สด้วยครับ ส่วนต่างๆได้ที่สองปลอบใจปลอบใจอ่านี่นะครับยี่สิบบาทต่างๆแล้วจะไปทำอะไรอย่างแรกครับ
เอาไปเก็บ
เอาไปเก็บนะกินน้ำว่ากินน้ำเปล่า กินน้ำนะครับโอเค อ่าตบมือให้ต่างๆนะครับโอเคใครชอบคลิปสนุกแบบนี้แล้วก็อย่าลืมฝากไปติดตามช่องของเพื่อนๆทุกคนที่พ่อเอ็มบอกไว้ต้นคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสนุกมากมีโอกาสคลิปหน้าจะมาหาเกมสนุกๆเล่นกับเด็กครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายเพื่อนก่อนเร็ว
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบา
จบ
ย
เออ